มาดูกันนะครับว่าของเพื่อนๆทุกวันนี้นะครับราคาไปเท่าไหร่กันแล้วบ้างนะครับคลิปนี้นะครับสิบนาทีเลยนะครับมาดูกันเลยนะครับสำหรับแบงค์ร้อยช้างแดงราคาเท่าไหร่นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสั่งกันเข้ามานะครับเพื่อนๆพี่ๆสั่งกันเข้ามาก็คือชุดพญาครุฑเหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับจำนวนนะครับหกเหรียญนะครับตอนนี้นะครับกุญแจมาคืนวางนี้ก่อนหรือว่าอะไร
ถามว่ากุญแจบ้านบ้านนก
อ่า
บ้านหัวโค้ง
ใช่หลังนี้แหละ
อันไหน
มันไม่ดอกนี้ก็ดอกนี้ ไม่ดอกนี้ก็ดอกนี้ อ่าลองไขดูสองดอกนี้แหละ โอเคมาเลยนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับก็จะมาแพ็กกันก่อนนะครับหกเหรียญนะครับสำหรับเจ้าที่หนึ่ง นะครับ อ๋อ หนึ่งเหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี หนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งแล้วก็สองเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับสามเหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี อ่า สี่นะครับ แล้วก็ห้านะครับ แล้วก็หกเหรียญนะครับเรียบร้อยนะครับ อีกทีนึงนะครับเทมาก่อนอย่างนี้ก่อนดีกว่าชึบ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  อ่า ยู เอ็น ซี เหรียญละสามร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ ยู เอ็น ซี เหรียญละสามร้อยบาทนะครับหนึ่งเหรียญนะครับสองเหรียญนะครับ สามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญนะครับโอเคนะครับ เบิกหกเหรียญ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สำเร็จนะครับเพื่อนๆหกเหรียญนะครับก็ใส่ในนี้ปุ๊บ นะครับและก็จะใส่ในนี้ต่อนะครับนี่เลย อ่า แล้วก็จะห่อมุมกล้องมุมกล้องอ่า นี้นะครับห่ออย่างนี้เลยนะครับ และก็ใส่กล่องนะครับ ก็ชม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับแบบนี้นะครับสั่งกันเข้ามานะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวติจะบริการให้เต็มที่เลยนะครับ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญละสามร้อยบาทนะครับส่วนถ้าเหรียญผ่านใช้ศึกๆก็มีด้วยนะครับเหรียญผ่านใช้ศึกๆก็มีด้วยนะครับอันนี้นะครับเพื่อนสั่งกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ อ่าโอเค เห็นครับใบคอนเห็นไม่ได้นะครับเดี๋ยวผิดมาตรฐานชุมชนโอเคแล้วก็หลังจากนี้ก็จะแปะสติกเกอร์นะครับ เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ สนใจนะครับรีบสั่งกันเข้ามานะครับเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาใต้คลิปเลยนะครับต้องการเหรียญพญาครุฑ ยู เอ็น ซี นะครับแวววาวแบบนี้ครุฑคมชัดแบบนี้นะครับในหลวงมีขาวแว่นตาแบบนี้นะครับหายากมากๆเลยนะครับ โอเคแปะใบคอนแล้วนะครับเรียบร้อยครับผมพร้อมเดินทางครับผมสั่งมานะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปชิ้นต่อไปนะครับ